อีกเกมอินดี้ลายเส้นน่ารักน่ารักเนื้อหาแอบจิกกัดสังคมที่น่าจับตามองของปีนี้เลย จะเป็นยังไงมารับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Cult of the Lambs เรื่องราวของแกะที่จะถูกบูชายัญจากกลุ่มบิชอปของเทพองค์เก่า เพื่อป้องกันการกลับมาของเทพอีกองค์ที่ถูกเรียกว่า The One Who Waits แต่หลังจากที่เราตายเทพองค์นั้นได้รอเราอยู่แล้ว พร้อมกับคืนชีพให้กับเรา ด้วยข้อตกลงว่าให้เรากลับมาในฐานะของผู้นำศาลและสร้างลัทธิบูชาเขาขึ้นมา ตัวเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งหลักๆก็คือการให้เราสร้างลัทธิขึ้นมาใหม่โค่นล้มลัทธิเดิม แต่รวมๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นแค่ฉากหลังกับสิ่งที่เกมต้องการจะนำเสนอ พอจะยิ้มมุมปากกับเรื่องราวที่แทบจะถอดมาจากสิ่งที่เราพบเจอ และคุ้นเคยในโลกแห่งความเป็นจริง เกี่ยวกับพวกลัทธิงมงายต่างๆ จะต่างก็แค่ในเกมมันมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารอยู่จริงๆ แต่ในโลกแห่งความจริง ทุกอย่างมันคือเรื่องโกหก อย่างที่กล่าวไปว่าเป้าหมายของเราคือการสร้างลัทธิ gameplay หลักๆก็จะมีสองส่วนด้วยกัน คือการบริหารลัทธิในอารมณ์แบบเกมเอาชีวิตรอด และการลง dungeon แบบเกม roguelite ซึ่งจะต้องทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไป การจะมีลัทธิได้ต้องเริ่มจากการมีสาวกก่อน ซึ่งได้จากการไปพบเจอระหว่างลุย dungeon การสมัครใจเข้ามาเอง หรือการส่งมิชชันนารีไปชักชวนให้เข้าร่วม เหล่าสาวกก็จะมาช่วยงานต่างๆ อย่างการตัดไม้ขุดหิน การทำสวนสร้างสิ่งก่อสร้างและสวดภาวนา สาวกแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไป บางคนหัวแข็งไม่เชื่อฟังคำสอนง่ายๆ บางคนขยัน บางคนไม่ชอบความสกปรก มีการแก่ มีการป่วย มีการตาย โดยเราจะต้องคำนึงถึงปัจจัยสามอย่างที่มีผลต่อเหล่าสาวก คือสุขอนามัย อาหาร และศรัทธา สุขอนามัยจะลดลงถ้าเกิดมีของเน่าเสียอยู่ภายในลัทธิ อย่างพวกขี้ อ้วก อาหารเน่าเสียหรือศพคน ถ้าค่าสุขอนามัยต่ำลงก็จะส่งผลให้สาวกป่วยและตายได้ และเราจะมีหน้าที่หลักในการทำอาหารให้กับเหล่าสาวก บางชนิดก็อาจจะมีทั้งผลดีและผลเสีย แบบกินเข้าไปแล้วท้องเสีย กินไปแล้วตายก็มี การดูแลชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดี จึงส่งผลไปยังปัจจัยที่สาม คือความศรัทธา ยิ่งเขาศรัทธาก็จะยิ่งทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ถ้าใช้งานเขาหนักดูแลไม่ดี หรือแสดงความอ่อนแออย่างการไปสู้แพ้มา ค่าความศรัทธาก็จะลดต่ำลง ส่งผลให้พวกเขาไม่ทำงาน หรือหาแนวร่วมต่อต้านเราด้วย เราก็ต้องคอยจับไปปรับทัศนคติ หรือจะเชือดทิ้งกลางดึกเลยก็ได้ เหล่าสาวกก็จะมีเลเวล หรือระดับความจงรักภักดีด้วย ซึ่งจะเพิ่มขึ้นได้หลากหลายวิธี จากการเข้าไปฟังเทศนา จากการประกอบพิธีกรรมต่างๆ การทำตามข้อเรียกร้องบางอย่าง หรือวิธีคลาสสิกสุดๆ ก็คือการยัดตัง ยิ่งมีการสวดภาวนาให้เรามากขึ้น ก็จะเป็นการปลดล็อกสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพื่อพัฒนาลัทธิให้ยิ่งใหญ่มากขึ้น โดยจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกด้านปัจจัยพื้นฐานต่างๆ อย่างที่พัก ห้องน้ำ เต็นท์รักษาผู้ป่วย หรือจะเป็นสิ่งก่อสร้างในการจัดการทรัพยากร อย่างโรงไม้ โรงหิน และฟาร์มต่างๆ หรือจะเป็นการจัดการเรื่องของศรัทธาของเหล่าสาวก อย่างห้องสารภาพบาป จุดถวายสิ่งสักการะ หรือคุกไว้ขังพวกเห็นต่าง โดยเกมจะให้เราเลือกปลดล็อกอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ พอลัทธิเราค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ เกมก็จะให้เราค่อยๆตีกรอบลัทธิของเราให้ชัดเจนขึ้น ภายในสถานที่ประกอบพิธีกรรม จากการบัญญัติคำสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องวิถีชีวิตทุกๆอย่าง อย่างเช่นเรื่องกินก็อาจจะสอนให้สาวกกินหญ้า หรือกินเนื้อคนตายว่ามันเป็นสิ่งที่ดี หรือกำหนดพิธีถือศีลอดเพื่อประหยัดอาหาร หรือเรื่องทางสังคม อย่างการให้คุณค่าคนทำงานหนัก หรือให้คุณค่าผู้สูงอายุ ยิ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับความตายเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญของลัทธิเลย จะสอนให้เห็นคุณค่าของคนตายด้วยการเคารพหลุมฝังศพ หรือจะให้เชื่อในการบูชายัญก็ยังได้ เกมจะไม่ได้ให้เราเลือกทุกอย่าง ต้องเลือกสายเอาว่าจะให้ลัทธิของเราเติบโตไปในทิศทางไหน ยิ่งลัทธิเราเข้มแข็ง ตัวเราเองก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วย อย่างแต้มที่ใช้อัปเกรดตัวละคร ก็จะได้จากการเทศให้เหล่าสาวกฟังในทุกๆวัน อย่างเลือดที่เยอะขึ้น การปลดล็อกอาวุธพิเศษต่างๆ เพื่อใช้ในการลุยดันเจียน ภายในอารามเราก็จะสามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆของลัทธิได้ จากบทบัญญัติที่กล่าวไว้ข้างต้น จุดประสงค์หลักๆ ก็อย่างการเพิ่มศรัทธา เพิ่มความภักดีให้กับเหล่าสาวก อย่างเช่นการทำพิธีรอบกองไฟ การบูชายัญ หรือการเลี้ยงฉลองและการแต่งงาน หรือให้ลัทธิผ่านช่วงเวลายากลำบากไปด้วยกัน อย่างการถือศีลอด หรือการให้ทำงานหนักแบบอดหลับอดนอน หรือจะเป็นการเรี่ยไรเงินก็ได้ ซึ่งบางอย่างก็ส่งผลให้ค่าศรัทธาลดลงเหมือนกัน ที่ผมชอบสุดคงจะเป็นการมอมเหล่าสาวกด้วยเห็ดเมา ให้เหล่าสาวกอยู่ในภวังค์ จะสั่งให้ทำอะไรแค่ไหนค่าศรัทธาก็ไม่ลด จะให้ทำงานหนักจะไถตังจะให้กินขี้ก็ไม่มีใครว่าอะไร ความสร้างสรรค์อย่างหนึ่งของเกมนี้คือการทำอะไรหลายอย่างในเกม มันจะมีข้อเสียที่เกมไม่ได้บอกไว้ แบบเดียวกับวิธีสร้างความงมงายในชีวิตจริงนั่นแหละ อีกส่วนหนึ่งที่ตัวระบบอาจจะไม่ได้ลึกมาก แต่ก็สำคัญไม่แพ้การสร้างลัทธิ คือการลง dungeon เกมจะใช้วิธีบีบผู้เล่นให้เข้าไปลุย dungeon สลับกับการบริหารลัทธิ ด้วยปัจจัยในเรื่องของการหาทรัพยากร เพราะในลัทธิจะผลิตได้แค่ปัจจัยพื้นฐานนิดหน่อย และต้องการเวลาในการผลิตด้วย อย่างการหาคนเข้าร่วมลัทธิ หรือกระดูกที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม ไปหาใน dungeon จะง่ายกว่า ส่วน gameplay ภายใน dungeon ก็จะเป็นเกม action roguelite ในมุมมอง bird's eye ใกล้เคียงสุดก็คงจะเป็นเกม Hades เกมจะมีเส้นทางให้เลือกและบอกผลตอบแทน ในแต่ละด่านก็จะแบ่งเป็นห้องๆ ที่จะสุ่มอาวุธ สุ่มความสามารถพิเศษต่างๆ ส่วนความหลากหลายของอาวุธจะขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของลัทธิ บางห้องก็จะได้เจออุปสรรคอย่างศัตรูทั่วไป ห้องที่เข้าไปแล้วเหล่าสาวกจะโดนสาป หรือได้รับ challenge ถ้าทำสำเร็จก็จะได้ผลตอบแทน ปลายทางของ dungeon ก็จะเป็นบอส หลังจากปราบลงได้ก็จะเป็นการจบการลุย dungeon พวกอาวุธและพลังต่างๆ ก็จะหายไป เล่นรอบใหม่ก็ต้องสุ่มใหม่ แต่จะมามัวลุย dungeon อย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องกลับมาบริหารลัทธิด้วย ไม่งั้นอาจจะมีคนอดตายหรือไม่ก็ขี้กระจายอยู่เต็มบ้าน นอกจากนี้การลุย dungeon ไปเรื่อยๆให้ครบ ก็จะเป็นการเดินเนื้อเรื่องหลัก และยังเป็นการปลดล็อก area ใหม่ๆ side quest และมินิเกมต่างๆด้วย ที่ผลตอบแทนจะเป็นการปลดล็อกชุดพิเศษไว้ใส่ลง dungeon รอบต่อๆไป แต่ละอันจะทำมาแบบมีทั้งข้อดีและข้อเสีย อย่างที่บอกไปว่าเขาจะนำเสนออะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่ถ้าใช้เป็นจะเป็นอะไรที่โกงมากเลย ด้วยความที่เป็นเกมบริหารแบบเอาชีวิตรอด เรื่องความต่อเนื่องความติดพันแบบไม่ให้ผู้เล่นได้พักหายใจ พอบวกเข้ากับ action แบบ roguelite ที่คนอยากจะแก้มือทุกครั้งที่แพ้ เลยกลายเป็นความติดพันแบบไม่รู้ตัว ดูนาฬิกาอีกทีก็ผ่านไป ห้าหก ชั่วโมงแล้ว ถึงโดยรวมระบบจะไม่ได้ลึกมาก แต่จากความยาวของตัวเกมที่ถือว่าทำมาได้พอดี ตลอดการเล่นจึงเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอน งานภาพของเกมจะมาแบบ สองจุดห้า มิติ ด้วยภาพโทนสีและการตัดเส้นของ sprite สอง มิติ จะออกไปทางการ์ตูนแบบ dark fantasy หน่อยๆ คล้ายกับเกม Don't Starve หรือ Hollow Knight แต่ตัวเกม Cult of the Lamb ก็จะสวยงามและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ด้วยเนื้อหาของเกมที่จะเอาเหล่าสัตว์หน้าตาน่ารักน่ารักมาทำเรื่องโหดๆสยองสยองได้แบบหน้าตาเฉย งานดีไซน์มันเลยจะมีความหลอนๆหน่อย ตลอดการเล่นผมเลยไปนึกถึงการ์ตูนสายโหดอย่าง Happy Tree Friends ยิ่งพอบวกกับเสียงพากย์อู้อี้อู้อี้แบบไม่มีความหมายด้วยเนี่ย ยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่ ถ้าใครยังเสพความน่ารักน่ารักจากเหล่าสาวกได้อยู่ ตัวเกมก็จะมีระบบในการปรับเปลี่ยนหน้าตาสีลวดลายต่างๆของเหล่าสาวกได้ด้วย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในของสะสมของเกมเหมือนกัน ถ้าใครเพิ่งเล่นแมวใน Stray มาแล้วกดร้องเมี้ยวเมี้ยวตลอด เกมนี้ก็มีกดให้ร้องแบะแบะได้เหมือนกันนะ สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยกับเกมอินดี้เล็กๆ คือต้องมาเจอกับปัญหาเรื่อง performance มากมายเต็มไปหมด ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ อย่างเช่นเกมค้างระหว่างเปลี่ยนฉาก ค้างหลังจากทำพิธีกรรม สาวกที่เดินอยู่กับที่ ต้องออกเกมเข้าใหม่ถึงจะหาย ยิ่งจำนวนสาวกเราเยอะ ก็จะยิ่งเป็นบ่อยขึ้น สัก ยี่สิบ คนไปเนี่ย เริ่มน่าหงุดหงิดแล้ว แถมเกมจะเริ่มแหลกด้วย ที่หนักกว่านั้นคือบั๊กที่ทำให้ถึงกับต้องเล่นเกมใหม่ ผมเริ่มเกมนี้ใหม่สามรอบกว่าจะเล่นจบ ครั้งแรกเลยคือทำตามที่ quest บอกแล้ว แต่ quest ไม่ขึ้นว่าผ่าน ทำอีกรอบก็ไม่ผ่าน ครั้งหนึ่งคือเป็นมายังไงไม่รู้ ค่าสุขอนามัยอยู่ในระดับต่ำตลอดเวลา จะเก็บขี้ทำความสะอาดเคลียร์ศพหมดแล้ว ก็ไม่ขึ้น สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้เล่นใหม่อีกรอบ สรุปคือมันออกมาแย่มาก เพราะปกติพวกเกมเล็กๆ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง performance เท่าไหร่ ขนาดในส่วนของ accessibility ก็มีปัญหาเหมือนกัน คือเกมมันจะแนะนำให้เล่นด้วย controller เลย ซึ่งก็เล่นได้ดีไม่มีปัญหาอะไร มีไอคอนของ Xbox และ PlayStation แต่ถ้ามาเล่นด้วยเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ย ในส่วน gameplay ของการสร้างลัทธิจะมีอะไรน่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือตอนสร้างทำไมมันไม่ให้เราใช้เมาส์ในการเลือกตำแหน่ง มันดันให้ไปใช้ปุ่มเดินบนคีย์บอร์ด แล้ว grid ในการสร้างมันเป็นแนวทะแยงไง จะเลือกตำแหน่งไหนก็ลำบากมาก และเวลาที่มันมีอะไรซ้อนกันเยอะๆมันจะเลือกไม่ถูก โอเคเกมมันก็ช่วยเราด้วยการเบลอสิ่งที่บังอยู่ แต่มันจะดีกว่านี้มากเลยถ้ามันซูมเข้าออกได้ หรือหมุนมุมกล้องได้ ในส่วนของการตั้งค่าก็มีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ดี การปรับกราฟิกตามมาตรฐาน การลดแสงวูบวาบ การปรับขนาดเทค การแยกประเภทเสียง และการ mapping ปุ่มสำรอง ที่ต้องชมหน่อยก็จะเป็นในส่วนของไอคอน ยู ไอ ที่ทำมาได้เข้าใจง่าย และขึ้นคำอธิบายทุกอย่างไม่ว่าจะชี้ไปที่อะไร เห็นปุ๊บรู้เลยต้องทำอะไรเสียอะไรได้อะไร บางอย่างที่ไม่บอกก็เข้าใจได้ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอที่เขาตั้งใจไว้ ด้วยเนื้อเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็มีความจิกกัดสังคมไทยได้อยู่บ้าง ปีนี้มีเกมฟอร์มเล็กที่น่าจับตามองหลายเกมเลย แต่คุณภาพเกมนี้ก็พอที่จะเข้าชิงรางวัลได้เลยเหมือนกัน ถ้าเขามองข้ามเรื่อง performance ไปได้อะนะ